สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ยามเย็นนะครับ เราก็จะพาแม่ขันไปอาบน้ำกัน ออกมาก็ไม่เจอเพื่อนสาวของเขาเลยนะ เจหมื่น โอ้ยพูดนะเดี๋ยวนี้ว่าฮักแล้ววะเจหมื่นนี่เหรอ เจหมื่นน้องบัวตอง จะไปอาบน้ำพร้อมกันเลยทั้งสามเชือกนะทำไมวันนี้เดินเร็วแท้แม่ขัน โอ้มาหลังๆนี่แซงเขาก่อนเลยนะเนี่ย คือยางฟาวเถอะล่ะ อืมยังอีกเดี๋ยวกินผู้ใดนั่น ได้กลิ่นใครไม่รู้บรรยากาศยามเย็นครับผม อยู่กับบรรยากาศยามเย็น พาน้องๆช้างของเราไปอาบน้ำเดินออกกำลังกายแล้วก็ไปอาบน้ำด้วยนะมื่อนี้คือเป็นอย่างสีเนาะบอกแบกบอกแฟก <laughs> ไม่ขัน รีบนะ ไม่รู้ว่ารีบไปทำอะไรเนี่ย อุ้ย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 เจอวัวครับ สามสาวเจอวัว โอ้ นิ่ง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 อยู่กับแม่ขันไม่ต้องกลัวเด้อบัวตอง เนี่ย แม่ขันพาบวกอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้มันนี่เป็นนางพญายางออกหน้ามูเลยมันเนี่ย ตามหลังมานานละ ขอออกหน้าบ้านวันนี้เอาแวะอีกแล้ว โอ้ยแวะอีกแล้ว เอาอีกแล้วบาทนี่โอ้ย
แวะบ้านพี่ดาว
โอ้ยแวะไปหาพี่ดาวอีกแล้วไม่ขันเอ้ย โอ้ยมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
แต่สาวๆนะคะแต่หนุ่มๆหาไม่มี
พูดนะพูดนะ อ้าวเนาะเข้ากันได้ทุกเชือกครับเว้ยเว้ยเว้ยบัวตองสิไปหาเขาคือกันเว้ย
ตองบอกว่าให้หนูไปด้วยนะคะ
โอ้ยวนลนควนลนควนอยู่บ้านนี่แม่คันเอาละเด้เอาละเด้ เอาวุ่นวายแล้วมันยุงป้านขี่ถือซ่อนหรือบัดนี้
พี่ดาวบอกว่าคนมาหาเยอะแยะเลยนะคะ
<laughs> เอา ห่วงกันน่าดูเลยโอ้ โอ้ เอ้ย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 ดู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 แม่คัน เอา
ล้อมรอบพี่ดาวไว้หมดเลยนะคะพี่ดาวไม่สนใจใครสนใจเจ๊หมื่นนะคะ เอามาดูเจ๊หมื่นจะไปกับเขาได้ไหมทีนี้
ไป
ไปอาบน้ำปะ
มาชวนแม่ขัน <laughs> แม่ขันมาชวนพี่ดาวไปอาบน้ำ เอาละสิ เอา เอาเอาแม่ขัน <laughs>
โอ้พ่อหมื่นบอกว่าเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
มาเด้อพี่ดาวเด้อไปอาบน้ำด้วยกันเด้อ เอาเอาเซตบาทเนี่ยเอาแม่หมื่น เซตแม่หมื่นบาทเนี่ย เซตเข่าป้าแล้วบาทเนี่ย เข่าป้าแล้วบาทเนี่ย เออเอา เอาไปได้บ่เนาะบาทนี่แม่ <laughs> นี่ออกมาแล้วครับ นี่ครับอยู่กับบรรยากาศช่วงยามเย็นนะ โอ้ยแวะข้างทางตลอดแม่ขันเอ้ย ไปลูกไป อาบน้ำแล้วค่อยมากินอีกเด้อ เอา สองสาวมาก่อน เหลือเจ๊หมื่นครับ เจ๊หมื่น มาใหม่เนาะ ควานคนใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ อ้าวทำไมได้หลังเขาละทีนี้ ทีแรกออกมานี่สปีดอย่างเร็วมาก มาถึงตรงนี้แล้วอื้อหือเดินเอื่อยๆเฉยชาเลยเนี่ย อีกไม่ไกลก็จะถึงท่าน้ำนะครับ มาแล้ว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 ก็มาได้เจอแม่ส้มนะ โอ้เจอแม่ส้มเจอน้องน้ำมนต์ด้วย เอาละสิแม่ขันเจอเด็กน้อย ลวงปัด นานว่าเราตัว เจอลูกสาวลาพระเจ้า ฝ้าวแลนไปหาเลย เนี่ยเนี่ย เนี่ย อาบน้ำก็ลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปอาบน้ำก็ลูก อย่าห่วงเขาหลายลูก อุ้ยไม่ไปอีกครับดู <laughs> ไม่ไปอีกไม่ยอมไปอ่ะ เอาไม่ขัน โอ้ยเนาะ เอาเอา เอาเอาเอาได้ยินเสียงเขาแล้วไปแล้ว โอ้ยแม่ขัน โอ้เอาเอา โอ้อะไรจะขนาดนั้นนะแม่ขันเอ้ย เอา โอ้ยเนาะ ลูกเขาแต่เฮาหัก คักแท้เนาะคักแท้เนาะแม่ขัน หืม แม่ขัน ไปลูกไป เจอน้องน้ำมนต์แล้วชะงักเลยได้ยินเสียงน้องน้ำมนต์แล้วไม่ไปแล้วนะ เอา สิไปใส่อีก โอ้ยเนาะ ห่วงลูกกะห่วงห่วงหมูกะห่วงบ่เนี่ย เอาเสร็จ ไปอาบน้ำก่อนลูกละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจากมือนี่เป็นอีหยังละวุ่นละวายเลยแม่ขันมือเนี่ย คืออ้วนอัวคักแท้มือเนี่ย โอ้ยวุ่นวายไพ่ถุงเลยแม่ขัน ใจเย็นๆแม่ขันใจเย็นๆ เออไปลงน้ำก่อน ยืนรอให้ มาก่อนนะครับ ยืนรอให้วัวมาก่อนโอ้ยเจอใครก็รักไปหมดเลย เจอเจ๊หมื่นก็อื้อหือวันนี้นี่แม่ขันอาการผิดปกติมากเลย วันนี้บันเทิงแน่ๆครับวันนี้ เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้านะครับคลิปต่อไป ว่าจะมีอะไรกันต่อนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ โอ้โหโอ้ เอา มาอีกเชือกครับพี่ดาว <laughs> ตามตูดมาทันพอดี